สวัสดีครับ จะพามาดูการเผาถ่านที่ใช้ความร้อนสูง เนื้อไม้จะกลายเป็นคาร์บอน หรือสามารถนำไฟฟ้าได้นะ สามารถนำไฟฟ้าได้ โดยการเอาถ่านที่เราเผาที่ใช้ความร้อนสูงๆมาใช้มัลติมิเตอร์ แบบเนี้ยที่วัดอิเล็กทรอนิกส์อะนะนี่คือลักษณะคือการนำไฟฟ้าเข็มก็จะขึ้นนะนำไฟฟ้าเข็มจะขึ้นเราจะทดสอบว่าถ่านที่เราเผานั้นเป็นคาร์บอนไหมสามารถนำไฟฟ้าได้หรือเปล่านะโดยการก็เอามาจิ้มเอามิเตอร์มาจิ้มลงไปที่ก้อนถ่านลงไปแบบเนี้ยเข็มมันขึ้นนะเข็มขึ้นแสดงว่ามันสามารถนำไฟฟ้าได้ถ้าเกิดเราเผาถ่านที่ใช้ความร้อนสูงแบบเนี้ยนำความร้อนนำไฟฟ้าได้เข็มมันจะขึ้นก้อนนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเข็มขึ้นก็แสดงว่านำไฟฟ้าอยู่นำไฟฟ้าเอาตรงนี้อีกอ่ะนี่ตรงนี้เห็นชัดๆนำไฟฟ้าเข็มขึ้นแสดงว่าสามารถนำไฟฟ้าได้เนี่ยเข็มขึ้นเกือบสุดเลยเกือบไม่มีความต้านทานเลยเนี่ยเราตั้งมาตรวัด 1K เนี่ยก็ประมาณนี้อาจจะมีความต้านทานต่างกันขึ้นอยู่กับเนื้อไม้แต่ละชิ้นที่ได้รับความร้อนอาจจะไม่เท่ากันเนี่ยฮะถ่านก้อนนี้เดี๋ยวมาใกล้ๆแล้วว่ามันขึ้นไหมสังเกตดูเข็มมิเตอร์ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่ามางี้ดีกว่าจะเห็นชัดๆเนี่ยเข็มขึ้นเกือบสุดเลยก็แสดงว่ามันมีการนำไฟฟ้าและมีความต้านทานน้อยเข็มขึ้นอันนี้คือความต้านทานที่ไม่มีเนี่ยคือความต้านทานน้อยมากเข็มจะขึ้นสุดถ้าเกิดขึ้นน้อยก็แสดงว่ามีความต้านทานมากนี่ก็แสดงว่ามีความต้านทานน้อยคือเป็นตัวนำไฟฟ้าได้อันนี้ก็เหมือนกันอาทีละก้อนก็ลองไปเปรียบเทียบกันดูว่าฐานที่เรามีอันนี้นำความร้อนนำไฟฟ้าได้น้อยโอ้ยโอ้ยไม่ค่อยติดไม่ค่อยขึ้นนี่ก็ขึ้นอ่อนขึ้นขึ้นขึ้นเห็นไหมขึ้นอยู่กับนี่ขึ้นตัวนี้ก็สามารถนำไฟฟ้าได้โหเยอะเลยอันนี้ล่ะอันนี้ก็นำไฟฟ้าได้นะเปรียบเทียบกับก้อนอื่นๆที่เราไปหาก้อนอื่นๆที่เผาด้วยความร้อนต่ำแบบนี้มันก็ไม่สามารถนำไฟฟ้าขึ้นก็เนี่ยไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นเลยนะใกล้ๆก็ไม่ขึ้นคือมีความต้านทานสูงไม่นำไฟฟ้าเราเปรียบเทียบได้โดยการเอาถ่านนี่แบบนี้มาจิ้มแบบนี้ขึ้นก็ขึ้นอยู่แสดงมีความต้านทานอยู่นี่ก็ขึ้น แสดงว่านำไฟฟ้าโอ้โห อันนี้ก็คือนำไฟฟ้า นะบังมือบัง นำไฟฟ้าต่างกัน อันนี้อาจจะโดนความร้อนได้น้อย ก็ขึ้นถือว่าเข็มขึ้น โอเคมันเป็นบางส่วนเอาขึ้นแต่ว่าใช้ได้ อ่ะโอเคครับนานเลย